ใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้ เสียใจ หรือผิดหวัง วันนี้เรามี 19 ข้อคิดดีๆ ที่เป็นกำลังใจให้ตัวเองมาฝากกันค่ะ 1. อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ 2. คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง 3. กระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจที่ดูถูกตัวเอง 4. คนฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชนะการโต้แย้ง แต่คนฉลาดคือผู้ที่ออกห่างจากการโต้แย้งตั้งแต่เริ่มต้น 5. คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่า คือคนที่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ 6. อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว 7. มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว 8. ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่จงท่องให้ขึ้นใจว่า เราจะไม่ดูถูกตัวเอง 9. ไม่มีใครเกิดมาไร้ค่า แม้แต่คนโง่ที่สุดยังฉลาดในบางเรื่อง และคนฉลาดที่สุดก็ยังโง่ในหลายเรื่อง 10. ไม่มีอะไรเสียเวลาไปมากกว่า การคิดที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอดีต 11. ไม่เคยมีอะไรช้าเกินไป ที่จะทำในสิ่งที่ตนฝัน 12. คนที่ไม่เคยหิว ย่อมไม่ซาบซึ้งรสของความอิ่ม 13. ความสำเร็จที่ผ่านความล้มเหลว ย่อมหอมหวานกว่าเดิม 14. อันตรายที่สุดของชีวิตคนเราคือ การคาดหวัง อย่ายอมแพ้ ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เหตุผลของคนคนหนึ่ง อาจไม่ใช่เหตุผลของคนอีกคนหนึ่ง ถ้าคุณไม่ลองก้าว คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า ทางข้างหน้าเป็นอย่างไร 15. ปัญหาทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น ยินดีกับสิ่งที่ได้มา และยอมรับกับสิ่งที่เสียไป 16. หลังพายุผ่านไป ฟ้าย่อมสดใสเสมอ 17 มีแต่วันนี้ที่มีค่า ไม่มีวันหน้าวันหลัง 18 คนเราไม่ต้องเก่งไปทุกอย่าง แต่จงสนุกกับงานทุกชิ้นที่ได้ทำ และข้อสุดท้าย 19 หัวใจของการเดินทาง ไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย หากอยู่ที่ประสบการณ์สองข้างทางมากกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอต่อๆไป จาก Good Story by Charinthip